การประปาส่วนภูมิภาคก็เล็งเห็นถึงความสำคัญที่จะต้องให้มีน้ำพอเพียงที่จะใช้ผลิตน้ำประปาไปตลอดทั้งปี เราก็จะส่งเสริมสร้างฝายชะลอน้ำ
เพื่อที่จะพยุงน้ำในส่วนของเวลาหน้าแล้งนะครับ ซึ่งทำให้ชุมชนได้มีน้ำตลอดฤดูกาล
ที่เราทำก็คือไม่ให้สร้างผลกระทบ ถ้าเราทำแล้วป่าดีมีความอุดมสมบูรณ์ ชาวบ้านก็เกิดอาชีพเกิดรายได้ ทุกอย่างมันจะช่วยเหลือเกื้อกูลซึ่งกันและกัน
สวัสดีค่ะท่านผู้ชม วันนี้เราอยู่กันที่บ้านป่าสักงาม อำเภอดอยสะเก็ด จังหวัดเชียงใหม่ ซึ่งเป็นสถานที่ที่การประปาส่วนภูมิภาคจะมาจัดกิจกรรมสร้างฝายและปล่อยปลา ภายใต้โครงการรวมพลังจิตอาสาการประปาส่วนภูมิภาค ฉลอง หนึ่งร้อย ปี วันประสูติสมเด็จพระเจ้าพี่นางเธอเจ้าฟ้ากัลยาณิวัฒนากรมหลวงนราธิวาสราชนครินทร์ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก กันค่ะ ซึ่งโครงการนี้จัดขึ้นเพื่อร่วมเฉลิมฉลอง หนึ่งร้อย ปีวันประสูติ สมเด็จพระเจ้าพี่นางเธอเจ้าฟ้ากัลยาณิวัฒนากรมหลวงนราธิวาสราชนครินทร์ และน้อมรำลึกในพระกรุณาธิคุณที่ทรงบำเพ็ญพระราชกรณียกิจแก่ประสบนิกรชาวไทยนานับประการ ซึ่งผลงานเป็นที่ประจักษ์ในระดับสากล ดังที่องค์การการศึกษาวิทยาศาสตร์ และวัฒนธรรมแห่งสหประชาชาติ หรือยูเนสโก ประกาศยกย่องเป็นบุคคลสำคัญของโลก การจัดกิจกรรมในครั้งนี้ได้รับการสนับสนุนพันธุ์ปลา จากสำนักงานประมงจังหวัดเชียงใหม่ กรมประมงกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ และกปภ.ยังได้รับความร่วมมือจากเบโด และประชาชนในพื้นที่
การประปาส่วนภูมิภาคก็เล็งเห็นถึงความสำคัญที่จะต้องให้มีน้ำพอเพียงที่จะใช้ผลิตน้ำประปาไปตลอดทั้งปี เราก็จะส่งเสริมสร้างฝายชะลอน้ำนะคะ เพื่อที่ว่าเราจะมีน้ำใช้ตลอดทั้งปี ทั้งน้ำประปาและเกษตรกรด้วย ที่จะใช้ประโยชน์จากฝายที่เราร่วมกันสร้างในครั้งนี้นะคะ นอกจากนี้ชุมชนนี้มีแหล่งน้ำขนาดพอสมควรอยู่ที่ชาวบ้านเนี่ยได้ใช้เป็นแหล่งทำมาหากินนะคะ จับสัตว์น้ำไปอุปโภคบริโภคอะไรพวกนี้ค่ะ เราก็มาปล่อยพันธุ์ปลาในวันนี้ด้วยนะคะ
อย่างน้ำมาเนี่ยต้นน้ำก็ไม่ให้มันไหลเร็วเกินไปให้มันอยู่ในพื้นที่เพื่อดูแลให้มีความชุ่มชื้นให้มีการใช้น้ำอย่างเต็มประโยชน์และก็ดูแลเรื่องของพันธุ์พืชอย่างสมบูรณ์ด้วยนะคะค่ะ
ทางพ่อหลวงและทางชุมชนมีความร้องขอนะครับที่อยากจะให้การประปาส่วนภูมิภาคเนี่ยได้มาร่วมกิจกรรมนี้นอกเหนือจากกิจกรรมปลูกป่าเพราะฉะนั้นเองในของการประปาส่วนภูมิภาคของเชียงใหม่นะครับร่วมกับบ้านป่าสักงามเป็นกิจกรรมที่ทำให้ชุมชนได้รับประโยชน์อย่างครบถ้วนนะครับแล้วก็เป็นอีกสิ่งหนึ่งที่เรามาให้กับต้นน้ำของเขื่อนแม่กวงที่เราเป็นต้นน้ำในการผลิตน้ำของการประปาส่วนภูมิภาค
ทางประปานะครับก็ได้นึกถึงเรื่องของแนวพระราชดำริเห็นไหมเรื่องฝายอย่างเงี้ยเห็นไหมครับเป็นพระราชดำริโครงการปล่อยปลาก็เหมือนกับเป็นโครงการพระราชดำรินะครับทำยังไงให้ชาวบ้านเขามีปลากินแต่ปลาตรงนี้เป็นปลาเป็นปลาของการมีส่วนร่วม ร่วมช่วยกันดูแลรักษาแหล่งน้ำช่วยกันดูแลรักษาพื้นป่าอย่างเงี้ยต่างๆนะครับมันก็ช่วยเหลือเกื้อกูลซึ่งกันและกันนะครับ
อยากให้ทุกคนช่วยกันดูแลป่าเพื่อที่เราจะได้มีน้ำกินน้ำใช้ตลอดไปค่ะ
สร้างฝายแล้วก็ปลูกต้นไม้แล้วก็ปล่อยปลาวันนี้ครบวงจรเลยค่ะก็เป็นกิจกรรมดีๆที่การประปาส่วนภูมิภาคได้ทำร่วมกันค่ะ
วันนี้ก็เป็นกิจกรรมอีกกิจกรรมหนึ่งที่เป็นกิจกรรมต่อเนื่องที่ทำมาทุกปีค่ะ บริษัทเบโดแล้วก็การประปาวันนี้ได้นำทุกภาคส่วนเข้ามาช่วยกิจกรรมในหมู่บ้าน ขอขอบคุณแทนหมู่บ้านด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ
การสร้างฝายมีประโยชน์อยู่หลายข้อเลยค่ะ เช่น ช่วยกักเก็บน้ำ ช่วยชะลอความเร็วของน้ำ แก้ปัญหาน้ำท่วมน้ำแล้ง การสร้างความชุ่มชื้นให้กับผืนป่า และการปล่อยปลาลงสู่แหล่งน้ำ ก็เป็นการช่วยฟื้นฟูธรรมชาติให้มีความอุดมสมบูรณ์มากยิ่งขึ้นค่ะ และนี่ก็เป็นอีกหนึ่งวิธีนะคะ ที่จะทำให้เรามีทรัพยากรธรรมชาติไว้ใช้อีกยาวนานเลยค่ะ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ